อย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไรทั้งหวานชื่นคืนขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมาเหมือนสายน้ําที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหูนกลับคืนมาอย่าห่วงใหยถึงอนาคตยังมาไม่ถึงเพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่ซิมีบอมันเป็นสิมับสบอจังน้อยนี้ไว้สั่น พึมบอกว่า,วาไม่พึงกำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัะตัถะวิปัสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทรามณพรูหาเยผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นจะเพราะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคนแคลนพึงพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ้ง